อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ ทีนี้ หลังจากที่ เราเก็บเมล็ดมาเมื่อคลิปที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเพาะเมล็ดกัน เดี๋ยวจะเล่าถึงส่วนผสมและของที่จะต้องใช้ก่อนนะครับ ว่า เราต้องการอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ย อย่างที่เห็นบนโต๊ะนี้ก็คือ ผมจะทำการผสม น้ำยาอันนี้ก่อน น้ำยาอันเนี้ยเดี๋ยวจะ เอามาเป็นขั้นตอนที่ เอาไว้จุ่มกระถางหลังจากที่ก่อนที่จะโรยเมล็ดนะครับ ให้ดินมันเปียก โดยที่ส่วนผสมของน้ำยาอันนี้นะครับ ส่วนประกอบหลักนะครับ ก็คือยาป้องกันเชื้อราครับ เนื่องจากยา ในสภาวะของ กระบองเพชร ในตอนนั้นนี่นะครับ ที่เขากำลังจะขึ้นเนี่ย เขาจะมีความชื้นค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเป็นเชื้อราได้ง่าย ซึ่งถ้าเป็นเชื้อราแล้วเขาก็จะไม่ขึ้นนะครับ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ บี วัน ครับ หรือ ยาเร่งรากนั่นเอง ทีนี้ มาดู ส่วนผสมที่สำคัญที่จะต้องเอามาใช้นะครับ ในการ ที่จะเตรียมดินในการเพาะเมล็ด ก่อนอื่นเนี่ยเราต้อง มี ตัวภาชนะที่จะเอาไว้เพาะก่อน สิ่งที่แนะนำก็คือกระถางครับ กระถางขนาด สอง นิ้ว ซึ่ง สามารถซื้อได้ที่จตุจักรอันละประมาณ สอง บาทนะครับ และตัวโดมพลาสติก ซึ่งอันนี้ ไม่ควรที่จะไปซื้อที่จตุจักรนะครับ เพราะว่าไม่มีขายหรือถ้าขายมันก็จะขายแพงมาก แนะนำให้ไปซื้อที่ร้านขายอุปกรณ์ทำขนมครับ มันจะถูกกว่า กลับมาเรื่องส่วนผสมต่อนะครับ ส่วนผสมที่สำคัญที่ตอนนี้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือดินภูเขาไฟครับ ดินภูเขาไฟเนี่ย เนื่องจากกระถางของเราเนี่ยเป็นกระถางขนาดสอง สองเซน เออ สองนิ้วนะครับ เราก็ใช้ดินภูเขาไฟขนาดกลางก็พอไม่ต้องใช้ดินภูเขาไฟขนาดใหญ่ ดินภูเขาไฟขนาดเล็กแต่อันนี้เหลือน้อยแล้ว แต่ว่ายังขี้เกียจไปจะไปซื้อที่จตุจักรอยู่เดี๋ยวอาจจะสั่ง ออนไลน์มาครับ แล้วก็ถ่าน ถ่านเนี่ย เราดูเหมือนไม่สำคัญแต่จริงๆแล้ว มันสำคัญนะครับ ในการที่ จะ ป้องกันนะครับ ให้ไม่ให้เกิดความชื้นจนทำให้ตัวเมล็ดที่งอกออกมาเนี่ยเป็นราได้ ทีนี้ เรามาลองดูกันว่า อ๋อที่สำคัญที่สุดเราจะเพาะเมล็ดใช่ไหมครับ สิ่งที่ต้องมีก็คือเมล็ดครับ ที่เราเก็บอันนี้คือเมล็ดที่ผม เก็บไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ที่ทำคลิปคราวที่แล้วไป อ่ะ มาดูขั้นตอนกันครับว่า เราทำยังไงกันบ้างไม่ยากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราก็ ใส่ถ่านก่อน ถ่านเนี่ยจะอยู่ชั้นล่างสุดนะครับ เนื่องจากจะเป็นตัวที่ ช่วยในการ ดูดความชื้นไม่ให้ขึ้นมาข้างบนมากนักนะครับ จนเป็นรา คือเหมือนจริงๆแล้วอ่ะมันต้องมีความชื้นบ้าง แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่ามีเยอะ เราไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ ใส่สักนิดหน่อยก็พอ เพราะว่า เดี๋ยวพอ เมล็ดเขางอกขึ้นมาเนี่ย เราก็ย้ายกระถางอยู่ดี รากยังไม่ทัน หยั่งลงไปลึกหรอกครับ ใส่ ถ่านไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เวลาซื้อถ่าน ทุกอย่างไม่ใช่ซื้อที่จตุจักรแล้วถูกเสมอไปนะครับ ถ่านเนี่ย ก็ไปซื้อตามร้านขายของชำก็ได้ครับ มันจะถูกกว่า ไปซื้อตามร้านต้นไม้นั้นเขาจะขายแพงเพราะเขาก็รับต่อมาอีกทีนึง ยี่สิบบาทนี่คือได้มาเป็นกระสอบใหญ่เลย นี่นะครับ ก็ใส่แค่ประมาณนี้ก็พอ ใส่ถ่านเสร็จเดี๋ยวเก็บก่อน อันนี้ก็พวกกระป๋องอาหารเสริมนะครับ เอามาใช้ใส่พวกอุปกรณ์ปลูกได้ step ต่อมาก็คือ ดินภูเขาไฟขนาดกลางครับ เราจะไล่ขึ้นไล่ layer ขึ้นจาก ใหญ่ขึ้นมาละเอียดสุดนะครับ เราก็ใส่แค่ประมาณช้อนหนึ่งก็พอ จริงๆมันใส่แค่ประมาณช้อนหนึ่งนะครับ แล้ว ตบด้วยดินภูเขาไฟละเอียด แต่เนื่องจากดินภูเขาไฟละเอียดใกล้จะหมด เราก็ปรับสัดส่วนเอาได้ เพราะว่า เอ่อ ถ้าดินภูเขาปกติผมจะใส่ดินภูเขาไฟละเอียดเยอะหน่อยนะ ตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้ว ผมก็จะใส่ประมาณสองช้อน ไอ้ขนาดกลางอะนะครับ เนื่องจากขนาดละเอียดอาจจะได้ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ ทีนี้ก็มาดินภูเขาไฟละเอียดนะครับ ใส่แค่ช้อนเดียวพอเพราะว่าจะหมดแล้ว ช่วงนี้ไปจตุจักรก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เนื่องจากมันมี work from home แล้ว เขาก็ไม่ให้ออกจากบ้านใช่ไหมช่วงที่ทำงานอยู่บ้าน แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ลางานก็ลาไม่ได้ เพราะว่ามัน work from home จะลางานยังไง ออกจากบ้านก็ออก ออกไม่ได้ มันก็เลยขี้เกียจไปจตุจักรไปเลย สิ่งต่อมาที่เมื่อกี้ลืมบอกนะครับ ก็คือ Peat Moss Peat Moss เนี่ยอันเนี้ยแนะนำให้ไปซื้อที่จตุจักรนะครับ เพราะที่อื่นเนี่ยอาจจะมีขายเหมือนกันแต่ ค่อนข้างแพง หรืออาจจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าปลูกไม่เยอะมันก็ซื้อความสะดวกเอาครับ Peat Moss เนี่ยเป็น ตัวแทนของดินนะครับ จริงๆดินตะบองเพชรเนี่ยส่วนผสม อันหนึ่งที่สำคัญก็คือ peat moss นี่แหละครับ อันนี้ผมสั่งมาจากเพจ Cactus Together นะครับ เป็น ดินผสมสำเร็จ เอาไว้เพาะเมล็ดโดยเฉพาะนะครับ จริงๆถ้าไม่ได้สั่งแล้วไปซื้อที่จตุจักรก็สามารถใช้ เพียวพีทมอสได้ครับ มันก็ขึ้นเหมือนกันเพราะว่าก็เคยเพาะมาแล้ว แต่อันนี้พอดีลองสั่งมาเล่นๆดู เรายังไม่ต้องใส่จนล้นกระถางนะครับ ใส่สักประมาณกระถางละช้อนชากว่าๆก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ใส่ ออสโมโคสครับ เพราะว่าเอาให้เป็นอาหารให้กับเมล็ดนะครับ นิดหน่อยประมาณกระถางละ สี่ห้า เม็ดนะครับ ไม่ต้องเยอะ อืม พอใส่ อุ๊ปส์ ออสโมโคสเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา พีทมอสหรือดินเพาะเมล็ดนะครับ ใส่โปะเข้าไปอีก ให้แน่นๆนะครับ เดี๋ยวเตรียมที่จะเอาเมล็ดโรยแล้วนะครับ งวดนี้ไม่ต้องแค่หนึ่งช้อนชานะครับ ใส่เยอะๆได้เลย เดี๋ยวไม่ให้ดินมันยวบลงไปครับ ประมาณ สามสี่ ช้อนชาต่อกระถางจริงๆปัญหาของการทำงาน work from home ช่วงโควิดนะครับ ก็คือ คุณลาพักผ่อนไม่ได้ พอลาพักผ่อนไม่ได้ ด้วยมโนสำนึกเรา เราก็ไปซื้อของในจตุจักรไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าปกติแล้ว ตลาดนัดจตุจักรเวลาผมไปซื้อทีเนี่ย ผมก็จะไปช่วงวันอังคารตอนเย็น ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันว่างานเราอะมันเข้าเร็วใช่ไหม เจ็ดโมงครึ่ง เราก็ลาพักผ่อนต่อวันพุธ ก็เราขี้เกียจตื่น เพราะไปจตุจักรกว่าจะกลับบ้านก็ สองสามทุ่มแล้ว นอนเถอะ อยู่บ้าน วันรุ่งขึ้นคงเหนื่อยมาจากเมื่อคืน ตอนนี้ก็เลยไปไม่ได้ ดินเพาะเมล็ดนะครับ โรยเสร็จแล้ว ปุ๋ยโรยเสร็จแล้วนะครับ สเต็ปต่อมาก็คือ เอาคุณพวกนี้นะครับ จุ่มลงน้ำครับ ที่เสร็จแล้วนะครับ จุ่มลงน้ำ ทำไมถึงต้องจุ่มอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยซึมไปจากข้างล่างครับ มันจะชุ่มกว่า แต่จริงๆเดี๋ยวเราก็จะโรยอีกรอบหนึ่ง อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ให้จุ่มลงน้ำ ก็เพราะว่าในส่วนผสมของดินอันนี้จริงๆแล้วมันมีไพไลท์ซึ่งไพไลท์เนี่ยมันเป็นวัสดุ ที่ค่อนข้างเบาทีนี้ถ้าสมมุติเรา เทจากข้างบนลงไปนะครับ ไพไลท์เขาเบาครับแล้วเขาก็จะลอยขึ้นกลายเป็นว่าไพไลท์ที่เม็ดเขาคล้ายๆหินสีขาวๆเนี่ยมันจะ เผลอขึ้นมาอยู่ข้างบนหมดนะครับทำให้ mixture ของดินอ่ะมันกลายเป็นเหมือนคล้ายๆตะกอนอยู่ข้างบนมันก็ไม่ค่อยดีครับก็เลย เอ่อ เอาจุ่มลงไปอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบหินกรวดก่อนนะครับลืม